เด็กก็จอดตรงไหน
นี่ค่ะช่วงนี้อากาศใกล้บ้านรถผู้ปกครองตอนเช้าก็จะค่อนข้างจะแบบโมง
ถ่ายรูปฟ้าฟ้า
อ่า
ไปไม่มีใครพูดเลย ผู้ว่าเรียนแกมารับ
เ
ดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวชี้จุดหน่อยตรงไหนจอดตรงนี้อ่า โอเคเดี๋ยวหันหน้ามาหน่อยนะ
แต่แต่พวกแม่ค้าบอกไปไปจอดในนู้นไม่ใช่เหรอ
ปกติแต่วันที่เกิดเหตุจอดตรงนี้ค่ะช่วงที่จะเอาเด็กลงแต่มาจอดตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ขยับเลย
จัดเด็กแล้วก็
น้องขึ้นไปเอากระเป๋าค่ะแล้วทีนี้น้อง
เผลอ น้องเข้าไปตอนไหนไม่รู้ แล้วก็นี่เป็นคนปิดประตูเอง
น้องไปเอากระเป๋าแล้วทีนี้น้องอาจจะก้มคุณครูมองไม่เห็นแต่คุณครูก็นึกว่าน้องเข้าโรงเรียนก็ปิดประตูคุณครูเพื่อนก็ไม่เห็นน้องก็บอกขอรถตู้สูงใช่ไหมคะล็อกข้างหลังอ่ะน้องอาจก้มแต่พอดีรถตู้มันเลื่อนสัญชาตญาณเด็ก ถ้ารถตู้เลื่อนน้องก็ต้องนั่ง หลังพิงเบาะอย่างนี้ค่ะ
ดาวรอ
เราไม่รู้เจอตรงไหนใช่ไหม
มาเจอก็บ่ายมันก็หมด
มามาถึงอะไรเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงสี่สิบห้าถึงโรงเรียนค่ะ
แล้วแล้วจอดตรงนู้นอ่ะ
ครับจอดอยู่ตรงนี้
ไปรับไปรับก่อนเลยรับรับยังไง
ไปรับเด็กค่ะ รับจากโรงเรียน
หมายถึงรถสิบสามห้านี่
เขาก็จะรู้จักซอย รู้จักบ้าน
รับหลายคนไหมเด็กรุ่นสามสิบห้าหลายคนไหม
ครูก็ไปทุกคนค่ะเพราะว่าน้องเป็นเด็กเล็ก
อ๋อเราไม่ได้คนเดียวแต่ตอนไปรับรับคนเดียวเหรอฮะ
ช่วยตัวเองไม่ได้ ตอนไปรับรับคนเดียวก็มีคุณครูไปคนเดียวแต่น้องก็นั่งหลังก็คือน้องจะนั่งหลังพิงเบาะทุกคนครูสั่งให้หลังพิงเบาะทุกคนอยู่แล้วค่ะแต่ส่วนมากเด็กที่งอแงอ้วกก็จะมานั่งข้างๆคุณครูเด็กเล็กที่ร้องที่งอแงอ้วกเพราะ summer ใหม่เปิดเทอมวันแรก คุณแม่ก็ร้องเด็กก็ร้องนะคะ เด็กช่วงนี้นอนไปนอนห้องนู้นเพราะว่าตรงนี้อากาศร้อนแล้ว
ไปนอนรวมกันที่ห้องเดียวกัน
นอนอนุบาลทับสอง
ก็ไปนอนรวมกันเพราะว่า
ที่นอนอยู่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นอนรวมทับสอง
ใช่ค่ะ
แต่เรียนแยกเรียน
นอนรวมเวลานอนนอนรวมกันเวลาเรียนแยกเรียน
ค่ะ เพราะ
ช่วงบ่ายบ่ายโมงก็มาเรียนแล้วก็จะออกกลับไปส่งเด็กบ่ายสอง คนมันก็ต้องมาเรียนกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้เด็กเรียน ข้างโรงเรียน ตรงตรงตรงรั้ว คือเขาไปส่งเด็ก ไม่ไปรับเด็กมาแล้วก็จะ เด็กเด็กก็ลงรู้หมดแล้วก็ลงมา ที่กลางไว้กลาง ผมรออยู่
น้องเรียนอยู่ห้องไหนครับ ห้องนี้นะอนุบาลหนึ่งนะ
บอกเพิ่งมาเรียนไม่กี่วันเองมาสองสามวัน
น้องลงมาจากรถแล้ว
อ่า
แต่พอดีน้องไม่ได้เอากระเป๋าลงรถด้วย คุณครูประกาศว่าใครยังไม่มีกระเป๋าก็อย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งไปนะคะรอกระเป๋าก่อน
อืม
แต่เด็กคนอื่นที่เขาสะพายกระเป๋าข้างหลังก็คือเดินเข้าโรงเรียน แต่เด็กที่ร้องไห้เบาะหน้า ทั้งอ้วกทั้งร้องไห้ คุณครูก็ต้องบอกว่ายืนรอก่อนจะไปเอาเด็กคนนี้ให้ส่งให้ครูที่เขาไปล้างไปไล่อุ้ม
มีมีรถไปเอง
พอสักพักหนึ่ง
มีรถไปเอง
น้องหันมาอีกทีเอาตรงนี้รถน้องหายไปแล้วก็เข้าใจว่าน้องเดินเข้าโรงเรียนแล้ว เพราะว่าอาจจะยืนรอนานเข้าโรงเรียนแล้ว คุณครูก็หันมาก็คือปิด เพราะว่ามองไปคือไม่มีแล้วคิดว่าข้างหลังคือเอาไปตรวจลงมาหมดแล้วก็เลยปิดประตูแล้วเดิน เดินเข้าโรงเรียนเลย
แล้วรถที่ออกไปจอดตรงไหนอะ
สาย
ใต้ต้นมะขามอะค่ะเลยสวน
จอด ข้างหน้าโรงเรียนใช่ไหม
ใช่
แดดร้อนตั้งแต่กี่โมงครับ
เด็กมาถึงโรงเรียนเก้าโมงสี่สิบห้ากว่าเด็กจะลงก็สี่โมงแล้วเคลื่อนย้ายเคลื่อนรถช่วงที่รถก็สี่โมงอะค่ะ
แล้วไปเจอไปเจอเด็กอีกทีตอนกี่โมง
คุณครูคนยานยนต์บ่ายโมงครึ่งค่ะเตรียมตัวเตรียมที่จะถอยรถมารับเด็กขึ้นรถ
อ๋อแล้วตอนนั้นที่เจอเด็กนี่เด็กอยู่สภาพยังไง
อันนี้ครูดาวไม่ทราบค่ะเพราะช่วงนั้นคุณครูที่ เอารถไปเจอน้องเพราะว่าเห็นมาก็คือกำลังช็อกตกใจก็คือ ไม่ได้มองไม่ได้อะไรเลยค่ะคือมันมัน
น้องน้องน้องเขาได้สติไหมตอนนั้นอ่ะ
ครูดาวไม่ทราบค่ะเพราะอยู่ในอ้อมแขนของอ้อมแขนของครูเปิ้ล
อ๋อแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ไปส่งที่โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลเมืองสมุทรใกล้ๆนี้ค่ะ
อ๋อ
รถเก๋งไป
อืม
เพราะว่ามันรวดเร็ว
รวดเร็วแล้วเด็กคนน้องนี่เขาเพิ่งมาเรียนได้กี่วัน
คุณ สามวันค่ะ
สามวัน
เพิ่งซัมเมอร์วันแรกคือวันที่หนึ่ง
อืมแล้วคนขับนี่ใครใครเป็นคนขับ
คุณครูเปิ้ลค่ะ
ครูเปิ้ลนะ อ๋อเป็นคนขับ
จ้าง เป็นอะไรเป็นตำแหน่งอะไร
อ่า ยังครับยังยังไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเชิญได้นะหมอว่างมาได้หมอก็บอกได้มา
รับจ้างเป็นครูพี่เลี้ยง
ในสอบสวนแล้วมา ได้หมดครับ Google มาได้ครับมาได้มาได้ ครับ Google มาได้มาได้ ได้ครับได้ได้ครับมาเถอะครับไม่เป็นไรครับมีเวลาครับมีเวลา
เป็นครูพี่เลี้ยงนะ ครูพี่เลี้ยงและช่วยสอน